สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับการนำเสนอข้อมูลของอาจารย์ฉัตรชัยนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอนำสูตรเก่ามาลงให้ทุกท่านชมกันอีกครั้ง เป็นสูตรคำนวณหาตัวเลขเด่นล่างเดินดีในหลักสิบล่าง เป็นการคิดคำนวณจากสูตรสองสูตร จากนั้นนำมาดึงตัวเลขเด่นโดยใช้เฉพาะตัวเลขที่มีเหมือนกัน ทั้งสองสูตรเป็นตัวเด่นค่ะ ผลของการคำนวณได้ตัวเลขเด่นสามตัวเท่านั้น เรามาดูวิธีการคิด ดูความแม่นยำจากสถิติผลงานย้อนหลังที่ผ่านมาพร้อมกันเลยค่ะ วิธีการหาเลขเด่นสูตรล่างสูตรที่หนึ่งนะคะ เราจะนำตัวเลขในหลักแสนและหลักหน่วย มาบวกกันนะคะเมื่อได้ผลบวกแล้วเราจะใช้ตัวเลขท้ายเป็นตัวเลขเด่นตัวแรกนะคะ บวกกันแล้วได้ศูนย์ต่อจากนั้นให้ยืดแต้มไปครั้งละสองแต้มจนครบตัวเลขห้าตัวเป็นเลขเด่นนะคะ ศูนย์ เป็นสอง สองเป็นสี่ สี่เป็นหก หกเป็นแปด เรามาคิดสูตรที่สองกันต่อค่ะ วิธีการหาเลขเด่นล่างสูตรที่สอง เราจะนำตัวเลขในหลักหน่วยของรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะคะ มาบวกกับตัวเลขคงที่ สำหรับตัวเลขคงที่ของสูตรนี้คือเลขสองค่ะเมื่อนำมาบวกกันแล้วก็จะได้ตัวเลขเด่นตัวแรกนะคะ ศูนย์บวกสองได้สอง ต่อจากนั้นให้ยืดแต้มไปครั้งละหนึ่งแต้มจนครบตัวเลขหกตัวค่ะ สองเป็นสาม สามเป็นสี่ สี่เป็นห้า ห้าเป็นหก หกเป็นเจ็ดเมื่อได้ตัวเลขจากทั้งสองสูตรแล้ว ให้ดูตัวเลขเหมือนกันมาเป็นตัวเลขเด่นล่างค่ะ สอง สี่ หก เราก็จะได้เลขเด่นนะคะ สอง สี่ หก เรามาดูผลการออกของงวดถัดมากันค่ะ เลขที่ออกคือ ศูนย์ สี่ มีเลขสี่ติดอยู่นะคะ สูตรแต่ละสูตรที่ผ่านๆมานะคะ มีสะดุดบ้าง แต่ก็กลับมาเดินต่อ เรียกได้ว่าถูกเกือบทุกงวดเลยนะคะ เรามาดูวิธีการคิดกันต่อเลยค่ะ วิธีการหาเลขเด่นล่างสูตรที่หนึ่งนะคะ เราจะนำตัวเลขในหลักแสนและหลักหน่วยมาบวกกันค่ะ เมื่อได้ผลบวกแล้ว เราก็จะใช้ตัวเลขท้ายเป็นตัวเลขเด่นตัวแรกนะคะ เก้าบวกสี่ได้สาม ต่อจากนั้นให้ยืดแต้มไปครั้งละสองแต้ม จนครบตัวเลขห้าตัวเป็นเลขเด่นค่ะ สามเป็นห้า ห้าเป็นเจ็ด เจ็ดเป็นเก้า เก้าเป็นหนึ่ง เรามาคิดสูตรที่สองกันต่อเลยค่ะ วิธีการหาตัวเลขเด่นล่างสูตรที่สอง เราจะนำตัวเลขในหลักหน่วยของรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง มาบวกกับตัวเลขคงที่นะคะ สำหรับตัวเลขคงที่ของสูตรนี้คือเลขสองนะคะ เมื่อนำมาบวกกันแล้วก็จะได้ตัวเลขเด่นตัวแรกมานะคะ แปดบวกสองได้ศูนย์ ต่อจากนั้นให้ยืดแต้มไปครั้งละหนึ่งแต้มจนตัวเลขครบหกตัวค่ะ ศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งเป็นสอง สองเป็นสาม สามเป็นสี่ สี่เป็นห้านะคะ เมื่อได้ตัวเลขจากทั้งสองสูตรมาแล้วนะคะ ให้ดูตัวเลขเหมือนกันมาเป็นตัวเลขเด่นล่างนะคะ สาม ห้า หนึ่ง เราก็จะได้เลขเด่นนะคะ หนึ่ง สาม ห้า เรามาดูผลการออกของงวดถัดมากันค่ะ เลขที่ออกนะคะ ห้าหก มีเลขห้าติดอยู่นะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องราชันย์ดำไว้ด้วยค่ะ ส่วนงวดที่กำลังจะมาถึงนี้ เรามาดูกันค่ะ ว่าจะได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง วิธีการหาเลขเด่นล่างสูตรที่หนึ่งนะคะ เราจะนำตัวเลขในหลักแสนและหลักหน่วยมาบวกกันนะคะ เมื่อได้ผลบวกแล้วเราจะใช้ตัวเลขท้ายเป็นตัวเลขเด่นตัวแรกค่ะ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ ต่อจากนั้นให้ยืดแต้มไปครั้งละสองแต้มจนครบตัวเลขห้าตัวเป็นตัวเลขเด่นค่ะ สี่เป็นหก หกเป็นแปด แปดเป็นสิบ สิบเป็นสอง เรามาดูวิธีการคิดสูตรที่สองกันต่อเลยนะคะ วิธีการหาตัวเลขเด่นล่างสูตรที่สอง เราจะนำตัวเลขในหลักหน่วยของรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งมาบวกกับตัวเลขคงที่นะคะ สำหรับตัวเลขคงที่ของสูตรนี้คือเลขสองนะคะ เมื่อนำมาบวกกันแล้วก็จะได้ตัวเลขเด่นตัวแรกนะคะ เก้าบวกสอง ได้หนึ่ง ต่อจากนั้นให้ยืดแต้มไปครั้งละหนึ่งแต้มจนครบตัวเลขหกตัวค่ะ หนึ่งเป็นสอง สองเป็นสาม สามเป็นสี่ สี่เป็นห้า ห้าเป็นหก เมื่อได้ตัวเลขจากทั้งสองสูตรแล้ว ให้ดูตัวเลขเหมือนกันมาเป็นตัวเลขเด่นล่างนะคะ สี่ หก สอง เราก็จะได้เลขเด่นนะคะ สอง สี่ หก สำหรับท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามเบอร์ที่เห็นบนหน้าจอได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องราชันย์ดำกด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดี พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ